ยางตลาดมีดี พรีเซนต์
สวัสดีครับ เรื่องนโยบายของผู้สูงอายุที่ผมวางเอาไว้ด้วยความจริงใจนะครับว่าผมเองนั้นเป็นคนยางตลาดโดยกำเนิดเกิดที่เทศบาลตำบลยางตลาดผมคิดว่าพี่น้องประชาชนทั้งอำเภอยางตลาดหรือเทศบาลตำบลยางตลาดนั้นคือญาติของผมผมมีแนวความคิดที่อยากจะให้ คนยางตลาดนั้นมีอายุยืนที่การบริหารงานเทศบาลมาทั้งหมดตลอด 6 ปีที่ผ่านมาพวกเราชาวเทศบาลยางตลาดนั้นจะมองเห็นดีว่าผมให้ความสำคัญกับผู้สูงอายุอย่างมากเพราะผมถือว่าผู้สูงอายุนั้นเปรียบเสมือนลุงป้าน้าอาเป็นพ่อเป็นแม่ผมต้องอยากให้ผู้สูงอายุเหล่านั้นมีอายุยืนไม่ว่านโยบายที่ผมให้ลงไปในเรื่องการส่งเสริมสุขภาพลำไม้พองก็ดีออกกำลังกายก็ดีเต้นแอโรบิกก็ดีผมต้องการให้ผู้สูงอายุนั้นมีสุขภาพที่ดีนโยบายของผมนั้นอยากจะเห็นว่ากระทำอย่างไรก็ได้กินดีอยู่ดีสุขภาพดีมีอายุยืนผมมี เช่นผมบอกว่าเงินผู้สูงอายุได้เท่าไหร่60 70 80 90ได้600 700 800 1,100 900ผมบอกว่าถ้าใครอายุเกิน100ปีผมจะจ่ายให้เดือนละ 3,000 บาทเป็นรางวัลล่อใจครับเพื่อที่ให้เขาสร้างสุขภาพจิตที่ดีอะไรที่ดีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนเช่นเดียวกับตอนนี้ผมได้สร้างโรงเรียนปริญญาชีวิตขึ้นมาเพื่อให้ผู้สูงอายุนั้นได้มีโอกาสมาร่วมพบปะสังสรรค์สวนเสเฮฮามีรอยยิ้มและก็จะเกิดสุขภาพที่ดีผมถึงอยากเห็นโรงเรียนปริญญาชีวิตที่ผมสร้างขึ้นมานั้นประสบความสำเร็จคำว่าประสบความสำเร็จได้มันต้องประกอบไปด้วย 1. ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนผมชื่นชมท่านมากท่านนี้ผมได้ผู้อำนวยการโรงเรียนที่มีคุณภาพที่สุดเก่งที่สุดในโลกก็ว่าได้นั่นก็คือท่านอาจารย์วีรพจน์ภูพันเพชรผมกราบชื่นชมท่านอย่างมากนะครับและผมยังมีท่านผู้อำนวยการกองการศึกษาที่เป็นแม่งานที่คอยช่วยผลักดันสนับสนุนส่งเสริมประสานงานนะครับท่านผอ.พิญญาพัฒน์เพราะนั้นโรงเรียนปริญญาชีวิตที่ผมสร้างขึ้นนั้นผมอยากจะเห็นครับผู้สูงอายุนอกจากมาสังสรรค์มาพบปะเรียนรู้แลกเปลี่ยนนะครับร่วมเล่นกิจกรรมอะไรต่างๆแล้วผมอยากให้ผู้สูงอายุนั้นมีสุขภาพแข็งแรงมีอายุยืนมองโลกในแง่ดีครับเราอย่ามองโลกในแง่ร้ายครับวันนี้ ผมในฐานะนายกเทศมนตรีนะครับก็ขอให้ท่านผู้สูงอายุทุกท่านจงมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ มีอายุยืนยาวเป็นร่มโพร่มไทรของลูกของหลานเป็นร่มโพร่มไทรของนายกเทศมนตรีที่ชื่อเกรียงไกรภูมิเราแจ้งตลอดไปขอบคุณครับ
ก็จากไปแล้ว ผู้สาวสกลนครปล่อยให้แม่งามงอนนั่งสลอนหน้าต้นเทียน
สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทั้งหลายรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาพบกับท่านในวันนี้ <coughs> ในเรื่องของโรงเรียนปริญญาชีวิตของเทศบาลตำบลยางตลาดซึ่งท่านนายกได้ให้นโยบายในเรื่องของผู้สูงวัยว่าจะต้องเน้นในเรื่องของสุขภาพเป็นหลักซึ่งโรงเรียนก็ได้นำมาจัดกิจกรรมเพื่อที่จะให้สอดคล้องกับนโยบายดังกล่าวกิจกรรมก็จะเน้นในเรื่องของ4 มดังนี้มที่1ก็คือมาดก็คือบุคลิกภาพการแต่งกายการเดินการไปการมาการพูดคุยมที่2คือแม่นแม่นนี่หมายถึงการนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้จากวิทยากรไปใช้อย่างถูกต้องมที่3คือมองผู้ที่เข้ามาเรียนอยู่ในโรงเรียนปริญญาชีวิตนี่ต้องมองตัวเองมองคนอื่นมองอนาคตซึ่งทางภาษาที่เขาเรียกกันก็คือวิสัยทัศน์มสุดท้ายก็คือม่วนบางท่านบอกว่าม่วนก็คือการสนุกสนานมีการร้องรำทำเพลงเล่านิทาน ลีลาศรำวงเต้นประกอบจังหวะพวกนี้ม่วนเพราะนั้นโรงเรียนปริญญาชีวิตเน้น4มอีกครั้งหนึ่งนะครับมาดแม่นมองม่วนสำหรับรุ่นที่แล้วนี่ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีพบหน้านักเรียนเก่าเมื่อไหร่ก็อยากจะมาแต่โรงเรียนเมื่อไหร่จะเปิดรุ่นต่อไปมาเรียนได้ไหมอะไรทำนองนี้นะครับ <coughs> ถามว่าได้อะไรจากการมาเรียนก็คิดว่าน่าจะได้หลายอย่างนะเช่นได้เพื่อนได้ประสบการณ์ได้รู้จักสถานที่รู้จักกับเพื่อนที่เป็นเจ้าหน้าที่มาใหม่สิ่งต่างๆเหล่านี้คือสิ่งที่ท่านจะได้จากโรงเรียนปริญญาชีวิตก็ขอให้ท่านติดตามมาโรงเรียนเรื่อยๆว่ามันจะได้สิ่งที่ผมกล่าวไปหรือไม่ครับพบกันใหม่ในช่วงต่อไปสวัสดีครับ
ผู้สูงอายุทุกท่านมีความสุขนะคะ สนุกสนาน โดยเฉพาะอยู่บนรถนะคะ รถบัส
ดีกว่าอยู่บ้านเนาะ
จ้า
ม่วนหลาย
อยู่บ้านกับบางเที่ยก็เหงาเนาะ
ค่ะ
ผู้เฒ่าได้เฮา
มาพบปะสังสรรค์กัน
ไปนี้จะได้รับปริญญาแบบความภาคภูมิใจ เพราะว่าเราจบหลักสูตร
หลาย
ครับ
ที่เพิ่น
ดีใจหลายค่ะมีความสุขหลาย
โอ้มีความสุขนะครับเนาะ
ร่วม
มีสนุกสนานค่ะรื่นเริง
ที่สำคัญนี่ได้ยินว่าเกิดกระบวนการผู้เฒ่าถอยที่ถอยอาศัยกันแม่นบ่ครับอยู่บ้านไผบ้านมั่นคันบ่เฮ็ดโครงการนี้ขึ้นมา
ก็สิบ่ได้เห็นกันบ่ได้คุยกันบ่ได้พบปะ
บ่ได้ร่วมกลุ่มกันเนาะ
ค่ะ
ครับ
รู้สึกว่าทุกคนนี่กลายเป็นรุ่นเดียวกันหมด
โอ้ ยออายุมากัน
ต่อไปแม่สิเลี้ยงรุ่น
จบนี่สิเลี้ยงรุ่นค่ะรับปริญญานี่สิ
เรียงเดียวกันรุ่นเดียวกันหมดเลยค่ะ
หลักสูตรนี้เป็นตาเฮ็ดต่อบ่
อยากเฮ็ดอีกอยากเรียนต่ออีกจ้ะ
ครับ
จันจะเข้ามาฝากสองนะจ๊ะ
สำนีบ่เอาได้หอมแก้มหอมแก้ม หอมแก้ม
มันนี่เจ้าสาว
จะมาเชียร์เด็กหน่อยครับแค่น้อง
ติดตามช่องรายการที่จะนำเสนอสิ่งดีๆของอำเภอยางตลาดที่นี่ youtube.com พิมพ์ยางตลาดมีดี